สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็จะสอนวิธีการเซฟข้อความจาก Line Edit นะให้มันเป็นเซฟไปอยู่ในรูปของ text file นะครับ นี่เรามาดูกันว่าเราต้องการทำอะไรนี่นะฮะจากตรงนี้เราจะสร้าง Line Edit text ตรงนี้ขึ้นมากับ Line Edit save file นะแล้วเราจะมี two button อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คืออะไร นี่คือเมื่อเราพิมพ์ข้อความเข้าไปในตรงนี้ แล้วเราก็กดตรงนี้นะฮะแล้วก็เราก็พิมพ์ชื่อเข้าไปนะกด save นะครับ มันก็จะปรากฏ path กับชื่อไฟล์ตรงนี้ แล้วเมื่อเรากดโอเคปั๊บนะครับมันจะมีโค้ดอีกตัวหนึ่งที่รันนะฮะทำการเซฟเข้าไปในชื่อไฟล์ตรงนี้นะเรามาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงนะก่อนอื่นไปตรงนี้ก่อนนะครับ ไปตรงที่ Qt Designer เพื่อที่เราจะทำการออกแบบหน้าตาของ ยู ไอ ของเรานะฮะ จี ยู ไอ ของเรา โอเค ตรงนี้ <coughs> จะใช้ Line Edit นะครับ Line Edit ตรงนี้ และ Line Edit ตรงนี้นะแล้วไอ้ตรง ตรงนี้จะเป็น two button สามปุ่มนะโดยที่ ตรงนี้จะเป็น label label ตรงนี้เราจะบอกว่านี่คือข้อความที่ต้องการจะเขียนนะครับ เขียนลงไปบนในไฟล์ และอันนี้เป็นชื่อชื่อไฟล์ ชื่อไฟล์ ที่จะเซฟ เซฟนะครับ ที่จะเซฟไฟล์ที่จะเซฟ โอเค อันนี้ตรงนี้ชื่อ line เราเปลี่ยนไปหน่อย เปลี่ยนเป็น line underscore txt นะครับ ส่วนนี้ line save นะครับ line save จะได้ไม่สับสนกับตัวอื่น นี่เป็น two button two button save นะทีนี้ตอนไปเขียน pycharm เนี่ย ใน pycharm เราจะต้อง copy ชื่อหรือว่าจำชื่อดีๆนะโอเคนะครับ อันนี้เราก็ทำการ save Ctrl S ไปแล้วก็เราจะ compile ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะไปดูใน QGIS ว่าไอ้ที่เราออกแบบไว้เนี่ยมันเป็นมัน work ไหมมันมี error อะไรไหมเนี่ยโอเค เราก็เข้ามานี้ เออเดี๋ยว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  ตรงนี้ reload แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ออกมาแล้วเรากดนะกดไม่มีนะฮะไม่มีอะไรเราพิมพ์ได้ไหม พิมพ์ได้แต่ว่ามันไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไร โอเคฉะนั้นเราจะต้องไปเขียนโค้ดใน pycharm เราก็เขียนต่อจากอันเดิมนี่นะเขียนต่อจากอันเดิม เพราะว่าเราใช้ฐาน ไฟล์เดิมอยู่นะครับ ฐานไฟล์เดิม ทีนี้เราต้องสร้างฟังก์ชันนะครับ get save file name เพื่อเก็บข้อความ มาไว้นะครับ สร้างในไหนก็สร้างใน dialog สร้างใน dialog ตรงนี้ กลับไปที่ dialog py นะ เขียนฟังก์ชันตรงนี้ไว้ เขียนฟังก์ชันตรงนี้ ฟังก์ชันชื่อ def ฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เราต้องการที่จะ save file name save file name เราเอาเก็บไว้เราจะใช้ get save file name นะครับ get save file name qt widget qt widget qt widget dot q file dialog ครับ get ตัวที่สองเนี่ย get save file name โดยที่มี syntax เป็น self save file แล้วก็ทีนี้เอาตัวแรกนะครับตัวแรก ตัวแรก ทีนี้ ตรงนี้นะ q file dialog ใช่ไหมครับเราใช้ q file dialog เราเรา search ดู q file dialog get file name นี้ก็ได้ search ไปเลย q file dialog ก็คือตัวที่เราเคยเปิดละ แล้วก็เราลองเป็น get save get save file name เป็นฟังก์ชันตรงนี้นะครับ อันนี้มันเป็นของ Py Python PyQt นะ get save file name get save file name ก็จะ return file name ตรงนี้นะ ในตัวแรกของ list จะเป็น file name ตัวที่ สอง จะเป็น selected filter โอเค เราเอาตัวแรกนะครับทีนี้กลับไปใหม่ โอเค เรา get save file name แล้ว ทีนี้เราจะต้อง set text file ของ line edit line edit save line edit save เนี่ย เราต้อง set text fn เนี่ยนะฮะ เมื่อเรา ตรงนี้ นะเมื่อเรา ได้ชื่อไฟล์ตรงนี้ เราจะมา set line edit save file name นะฮะ กลับไปดูนิดหนึ่ง ตรงนี้นะฮะ เราจะใส่ชื่อไฟล์เข้าไป นะครับนามสกุล dot txt แล้ว ทีนี้มันก็จะมา เก็บค่าตรงนี้นะครับชื่อไฟล์ จะมาแสดงตรงนี้นะเดี๋ยวเราเซตให้มันตรงนี้ให้มันแสดงนะครับ โอเคนะ save file name เราเรียบร้อยแล้วจากนั้นเราจะต้องใช้ เรียกใช้นะครับเรียกใช้ โอเคเรา copy ตรงนี้ก็ได้ button button ของเราเป็น button save นะครับ button to button save โดยที่ เราเรียกใช้ get save file name get save file name เราก็แก้ get save file name นะ เรียกใช้ฟังก์ชันนี้บรรทัดนี้ บรรทัดนี้นะครับจะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ นะเรียกใช้ฟังก์ชันนี้ เรียกใช้ฟังก์ชันนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะลอง compile นะครับใน command prompt ก่อนเพื่อที่จะดูว่าโค้ดที่เราเขียนไปฟังก์ชันที่เราเขียนไป get save file name มัน work ไหม ก็ไปใน Qt นะ ก็ reload ครั้งหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้เรา คลิกตรง to button แล้วมันไม่เกิดอะไรขึ้นเพราะเราไม่มีโค้ดใช่ไหมเราลองดูว่าอันนี้มันได้ไหมมี error อะไรไหม โอเคนะฮะกดมาแล้วก็เป็น มี dialog ขึ้นนะครับ dialog ทีนี้เรา ลองตรงนี้ โอเคทดสอบการเขียน อันนี้เขียนไฟล์ เขียนไฟล์แล้วกันนะเขียนไฟล์ dot txt dot txt อ่าแล้วก็ชื่อเขียนไฟล์ dot txt แต่ทีนี้ พอเรากดโอเคมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นแม้ว่าเราจะพิมพ์ text ตรงนี้เข้าไปนะฮะ มันยังไม่ได้สร้างไฟล์ให้เราเพราะเราเรายังไม่มีโค้ดในการสร้างไฟล์ นะครับโค้ดในการสร้างไฟล์ แล้วก็โค้ดในการรับค่าข้อความเนี่ยไปในไฟล์ที่สร้างเนี่ย นะเราเพียงแค่ get save มาใส่ตรงนี้แต่เรายังไม่มีโค้ด ที่จะ get ข้อความเอามาใส่ในไฟล์แต่ถ้าเราทำ ตรงไหนก็กลับไปใน Py นะครับ pycharm อีกครั้งหนึ่งนะ pycharm อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ใน pycharm เนี่ยเราจะเขียนในส่วนที่บอกว่าจะ get ข้อความจาก line edit text เอามาใส่ในไฟล์ที่เรา get save file เมื่อกี้นะครับ เราต้องไปเขียนโค้ดใน plugin U I เนี่ยนะครับในเนี่ยเนี่ยเราเราต้องไปเขียนโค้ดเป็นฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งตรงนี้นะเป็นฟังก์ชันสักฟังก์ชันหนึ่งแล้วเรียกใช้ฟังก์ชันนั้นในส่วนของ if result block ตรงนี้เพื่อที่จะเวลาเรากดโอเค เวลาเรากดโอเค เวลาเรากดโอเคนี่ไปปั๊บเนี่ยโค้ดที่เราสร้างนะฮะมันก็จะถูกเรียกมาใช้โค้ดที่เราสร้างในส่วน plugin U I จะถูกเรียกใช้นะครับในบล็อกนี้ โอเค เราต้องการให้ทำงานอะไร def เราต้องการให้ write file นะเราจะสร้างฟังก์ชันที่ write file ก็คือเขียนไฟล์ เขียนอะไรลงไปในไฟล์ เราจะเขียนข้อความนะครับลงไปในไฟล์ โดยที่เราบอกก่อนว่า ตรงนี้นะฮะตรงนี้โดยที่เราบอกว่าไฟล์เนี่ยไฟล์เรามันเนี่ยมันชื่อ ตรงนี้นะ line เอามาจาก line edit save นะนะครับ text โดยใช้ฟังก์ชัน text ของอของ line edit เนี่ยนะครับเราอันนี้เราพูดในคลิปก่อนแล้วนะฮะ fn เนี่ยก็จะเก็บเก็บเก็บ path แล้วก็เก็บชื่อไฟล์นะครับที่เราจะเซฟที่เราได้พิมพ์ไปนะแล้วก็ตรวจสอบนะครับว่า directory ของ fn เนี่ยถูกต้องไหม มีอยู่ไหม path is dir โดยที่ os path dir name fn จากนั้นไอ้ตรงเนี้ยจะบอกว่า fn นี่มันจะได้ทั้ง path แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับ บอกว่าเป็น directory ไหมนะเป็น directory ใช้ is dir นะ os เนี่ยอันนี้ search ไปได้นะฮะว่ามันมีตัวอย่างอะไรบ้างนะในการใช้เนี่ยคำสั่งนี้นะ is dir is dir นะหลังจากนั้นมันจะต้องมีอีกตรรกะหนึ่งก็คือ บอกว่า Is not is not นะก็คือ มีการกรอกข้อความลงไปไหม นะตรวจตรวจว่ามีการกรอกข้อความลงไปไหม โอเค self dot dlg dot line edit line edit txt นะฮะ line edit txt ก็ ตรงนี้ line edit txt คือไอเนี้ยมันชื่อ line edit txt นะครับ line edit txt เนี่ย นะ dot text คือเราต้องใช้ฟังก์ชันในการ return q string ออกมา is not is not อะไร is not อ่า is not ฟันหนูสองอันเนี่ยไอ้ฝนไอ้ขีดขีดสองอันเนี่ยนะก็คือว่า ข้อความมีข้อความถูกพิมพ์ไหม นะครับคือมันไม่ is not ก็คือไม่ว่างเปล่าใช่ไหมอันนี้อันนี้ถ้ามันไม่ว่างเปล่าเนี่ย โอเคถ้ามันใช่เนี่ยมันจะลงมาบล็อกนี้บล็อกข้างล่างเลยนะฮะก็คือ is not ไม่ว่างเปล่านะครับ ก็คือมีไม่ไม่ใช่ข้อความว่างเปล่า ก็ open ก็คือมีการพิมพ์ข้อความอะไรลงไป ก็ให้ open file อันนี้เป็นคำสั่งของ Python นะครับในส่วนนี้ในส่วนนี้เป็นคำสั่งของ Python อันนี้ Python หมดเลย Python Python แต่ว่ามันเป็น Python ที่เขียนอ้างอิงกับ Object ยู ไอ User Interface นะที่เราได้ดีไซน์ออกแบบไว้ใน Qt Design นะมันก็เลยต้องมี Self Dialog เนี่ย ในการอ้างอิง Object นะ Self Dialog Edit Text อันนี้เนี่ยอันนี้เป็น นะครับเป็น PyQt อันนี้เป็น PyQt นี่เป็น PyQt นะครับบรรทัดนี้ PyQt บรรทัดนี้ PyQt บรรทัดนี้เป็น Python นะครับ Python Python native เลย อันนี้ก็เป็น Python native แสดงแสดงถึงว่าเราต้องเรียน Python native เป็นพื้นก่อน ก็คือ Python พื้นฐานเลยนะ แล้วจากนั้นตรงนี้ เขาบอกว่า สร้างไฟล์เป็นการสร้างไฟล์ f write สร้างไฟล์ชื่ออะไรก็ชื่อ fn fn ตรงนี้ fn ก็คือมันจะเป็น path นะ แล้วก็ write ใช้ f write อันนี้ก็เป็น คำสั่ง Python ในการ write write เขียน ข้อความลงไปในไฟล์ โดยที่ข้างในเนี่ย เป็นคำสั่ง py pyqt นะฮะ ที่อ้างอิงถึง object line edit text ว่า ให้เอา ข้อความจาก line edit text เนี่ย มาเขียนนะ line edit text มาเขียน ถ้าเราพิมพ์อะไรลงไปตรงนี้แล้วกดโอเคมันก็จะเขียนลงไปในไฟล์ตรงนี้ โอเค line edit text นะครับแล้วจากนั้นอย่าลืม close อันนี้ก็เป็นมาตรฐานของ Python นะ close ก็คือปิดไฟล์ ทีนี้เราพัฒนาฟังก์ชันในการ write เรียบร้อยแล้ว แต่เราจะต้องมาใส่ตรงนี้ด้วยนะครับเป็น self write ใช่ไหมครับ ข้างบนเนี่ย เราต้องคอมเมนต์ไปก่อน คอมเมนต์ไป เพราะเราจะมุ่งตรงนี้อย่างเดียวนะ โอเค เราลองดูนะฮะว่า ได้ไหม ก็ไปที่ compile นะครับ อันนี้ก็กลับไปที่ QGIS เราใหม่ QGIS เราใหม่นะ แล้วก็ทำยังไง QGIS เราใหม่แล้วเราก็ ไป manage ตรงนี้ เหมือนกับ refresh มัน แล้วก็รีกด refresh นะครับ รอสักพักแล้วก็กด ตรงนี้ โอเคละ เราจะบอกว่าเรา ยังไง ทดสอบนะครับ ทดสอบการเขียนไฟล์ โดยที่ชื่อมันตรงนี้เราจะใช้ชื่อว่าเขียนไฟล์ txt เราโฟกัสเฉพาะส่วนนี้นะครับ แล้วเราก็กดพอเรากดโอเคปุ๊บเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น นะครับ มันก็จะเข้าสู่ตรงนี้ ลูปตรงนี้พอเรากดโอเค if ok what press ก็คือถูกกด มันจะเข้าไปเรียก self write file ก็คือฟังก์ชันชื่อชื่อ write file ให้ทำงานตรงนี้ write file นะ อืม โอเค ตามนี้นะฮะ ลองดูว่าได้ไหม ปึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฟ้องว่าได้ไม่ได้ฮะเราไปดูในโฟลเดอร์ผลลัพธ์นะครับ โฟลเดอร์ผลลัพธ์ อ่า มีไฟล์ถูกสร้าง ตอนแรกไม่มีนะ เนี่ยสิบหก หนึ่งเจ็ด สิบหก หนึ่งเจ็ด เวลาตรงกัน ทดสอบการเขียนไฟล์ อันนี้ที่ผมเขียนเข้าไปนะครับใน line edit text มันถูกเขียนเข้าไปในไฟล์ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งพื้นฐานทุกอย่างมันเกิดขึ้นจาก Python นะครับ ในเรื่องของการ ในเรื่องของ ไอ โอ นะครับ Input Output การเขียนไฟล์ นะครับ การเขียนไฟล์ การเซฟไฟล์เนี่ยนะฮะ อยู่ตรงนี้หมด เปิดไฟล์ยังไง เปิดไฟล์โหมดไหนนะฮะ มีอยู่ใน Python หมด เรียนของอาจารย์ประเสริฐได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ